กราบสวัสดีงามครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้มาเก็บเห็ดขมครับพี่น้อง พุ้นน่ะ มันบ่ทันได้ใหญ่ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดขม เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น อุยุอีอยู่ แต่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดก็เอาคือเก่าพี่น้อง เอาคือเก่า บ่ทันคน ส่ำนี้พอแกงครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด พุ้น โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง กล่องอะโยะพุ้นน่ะ พี่ อะโยะอีอยู่หัวน่ะ เดี๋ยว โอ้ แม่นครับพี่น้อง ถ่ายวิดีโอครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้น พุ้น อุยุ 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 โอ้ พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ เตรียมอยู่พุ้นพี่น้อง ต้องเคลียร์หาเอาพุ้น ป๊าด เพียพี่น้อง เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่ บ่ทันได้ใหญ่ พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ เอาซะแม่นพี่น้อง ย่านพี่น้องมาเก็บนำ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ไปเบิดเดียวนึงพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง สุดยอด สุดยอด สุดยอด